สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตีกับครอบครัวกำลังจะเดินทางไปสวีเดนนะคะ รอคนในไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์อยู่แล้วจ้ะเนาะ อยากจะไปหาเห็ดฝากทางผลนำเนาะค่ะจะไปเบิ่งนะคะจะไปเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นเนาะจ้ะว่าเพิ่นเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ มาอยู่นี่กะหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ได้เคยไปฟังทางอ่าเพิ่นจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะแล้วก็รอบนี้ก็เลยว่า มีโอกาสเนาะจ้ะก็เลยว่าจะพากันไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วค่อยไปเล่าดูเราติดตามกับตีแล้วแต่ว่าสิ่งที่ตีตั้งใจไว้นะคะ คือว่าไปหาเห็ดฟังทางปุ่นเนาะค่ะจะได้เจอจะพอบ่เนาะจ้ะเนาะแล้วค่ะอ่าจังได๋ค่อยเล่าดูเราติดตามกับตีเนาะจ้ะเนาะว่าเฮาจะได้อ่าเจอในสิ่งที่เฮาตั้ง จ้ะพี่น้องตอนนี้นะคะเฮาก็มาหาไอ้ ที่พักเนาะจ้ะมาหาแคมปิ้งเนาะเฮาจะไปติดต่อกับเคาน์เตอร์ก่อนค่ะ เนี่ย จะมาติดต่อเขาก่อนค่ะ อย่าดื้ออย่าดื้อลูกอย่าดื้อ บริเวณที่เฮาจะมาพักคืนคืนนี้เนาะค่ะที่อาจจะนอนอยู่เอ้ยมันนอนอยู่นี่ประมาณสองหรือสามคืนเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะบริเวณเป็นกว้างขวางดีจ้ะติดกับทะเลนะคะเนาะ ทะเลน้ำจืดจ้ะ
Mamma?
ฮะ อะไรลูก อะไร นี่หยัง ฉัน น่ะ
Det er noe der.
เอาเวทสิ ทะเลน้ำจืดจ้ะ อันนี้มองนี้ก็สิมีหมองที่มันจะมีเรือมารับเนาะจ้ะเนาะ สะพานเรือ จ้ะ
Skal vi gå ut i vannet?
อ่ะ
Skal vi gå ut i vannet?
อืมไม่ได้
Hvorfor ikke?
อืมเขาจะมาพักนี่สามคืนจ้ะพี่น้อง สามคืนกะเก้าร้อยกว่าค่ะ ค่ะเราจะพักอยู่หันฟังท่านนี้นะคะ จะเป็นแต่มาจากนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ สมัครมาจากนอร์เวย์ค่ะ
Ja, du må ta smake. Ja, ja. Ja. Du må ha i hvert fall én fot på. Å, så flink du er. Skate park, I think.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตีเขามาในป่าสวีเดนค่ะ มันเอาบังเฮ็ด แต่ว่าบ่รู้มันขึ้นอยู่ป่าจังใดแล้วจ้ะเนาะ ป่าจังสีตีก็บ่เคย อันนี้เนาะค่ะ ป่าเพิ่นมันคือป่าทางบ้านตีมาจ้ะ ตีบ่รู้เนาะ ตีก็มาเซาหาเบิ่งเอาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ฝนก็ตกเลยค่ะ ฝนตกพ่อใหญ่จอด ย่ออยู่รถตีมาเลาะเบิ่งก่อนจ้ะ ยุงเนาะค่ะเนาะบ้านเพิ่นมียุงหลายๆบ้านเราติเลาะอยู่นี่ ก็จะกลับไปเนาะจ้ะบ่มีเนาะ เนี่ยค่ะ นี่แม่จ้ะป้ามันเป็นจังซี่ไหมนี่จะต้นอันนี้ ตีบ่รู้ว่ามันอยู่จังใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพอเฮ็ด เฮ็ดหยังเนาะบัดนี้พี่น้องเฮ็ดหยังพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดหยังนี่ กินได้บ่เนาะเฮ็ดเผิงบ่เนาะค่ะ ว้ายบ่แม่น เฮ็ดกินบ่ได้ นึกว่าเฮ็ดเผิง เฮ็ดหยังพี่น้อง โอ้เฮ็ดผึ่งโดนทาดกินเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งบ่ได้เฮ็ดเก็บเก็บบลูเบอร์รี่ให้เล็กน้อยจ้ะ อุ้ยยานจนขาลากพี่น้อง เดินจนขาลาก บ่มี มันบ่มีจ้ะบลูเบอร์รี่บ้านเพิ่นสุกแล้วเนาะ บ้านตีกำลังเฮิมอยู่จ้ะ เก็บบลูเบอร์รี่ให้เด็กๆก็ได้ มาบ่ได้เสียเที่ยวจ้ะ เห็ดผึ้ง เฒ่าอยู่ซะเนาะนี่เนาะ โอ้ได้อยู่จ้ะแต่ว่าจะโดนนั่งถาดกินไป ได้อยู่พี่น้อง ได้ดอกเดียวก็ดีใจเลยค่ะ ย่างแต่ว่าไกลเนาะโอ้ย โดนกินขาโดนกินขา นี่ ไปดอกเดียวก็เอาพี่น้องเอ้ย ย่างต่อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงจ้ะ ออกจากป่าเฮ็ดมาพี่น้องฝนตกค่ะ บ่ได้เฮ็ดจักดอกไปพ้อเห็ดผึ้งเฒ่าๆจ้ะ โอ้ย จักไปหาทางใดพี่น้องเอ้ย ตีอันนี้ดิเฟสเฮเตเอ่อเอสเตซุน
Östersund.
ออสเตซุน อันชื่ออันบริเวณที่เราพักนี่ค่ะชื่อว่าอันเมืองออสเตซุนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าป่าก็หลายหลายเด้จ้ะแต่ว่าตีบ่รู้ว่ามันต้องไปหาจั่งใดเนาะ บ่คือป่าทางบ้านตีแม่จ้ะ เราบ่รู้จักป่านำแหละเรื่องของเรื่องเราก็เลยไปบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะ ตีไปเบิ่งเลาะอยู่ประมาณสามสี่ป่าจ้ะย่างเลาะเบิ่งแต่ว่าบ่พ้อบ่มีจ้ะ แต่ว่าป่าเขาเจ้าก็บ่แห้งเด้อค่ะก็ชื้นอยู่เนาะแต่ว่าบ่มีค่ะ แต่ฝนตกแต่ก็เลยพากันกลับมา ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ยยุงอยู่นี่หลายแรง ตีเก็บเห็ดอยู่นอร์เวย์มา หลายปีแล้วบ่เคยแบบบ่เคยพ้อยุงหลายขนาดนี้ค่ะ อันนี้แบบเข้าไปดำคือมืออยู่อู้ยตายตายตาย บ้านตีมีก็มีน้อย เห็บก็บ่มีจ้ะเบิ่งแต่ว่าตีเอาลูกเข้าไปในป่านำได้มันบ่มีจ้ะ แม่นอยู่เด้อบ้านเพิ่นติดมันติดอ่าน้ำจืดเนาะจ้ะเนาะมันก็อาจสิมียุงหลายเนาะแต่ทางบ้านตีมันจะเป็นทะเล เค็มซะส่วนใหญ่เนาะจ้ะมันก็บ่ค่อยมียุงเนาะ ถ้าน้ำจืดมันก็จะอยู่ในป่าในเขาจั่งซี้เนาะ แต่แถวนี้มีแต่น้ำจืดค่ะอ่าหลังจากนี้เราสิพักอีกอยู่สองคืนเนาะค่ะเราจะกลับเนาะก็ บ่รู้ว่าจะไปไสพี่น้องช่วงนี้ฝนตกค่ะฝนตกอากาศบ่ดีเลย ยุงก็หลายบัดทีนี้สิเข้าป่าก็บ่รู้สิป่าเข้าป่าใดก็บ่รู้จ้ะเนาะเดี๋ยวค่อย เบิ่งกันติดตามไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะว่าสิพาพี่น้องไปได้เฮ็ดบ่เนาะจ้ะเนาะอุตส่าห์ตั้งใจมาเนาะค่ะ นะคะคลิปนี้ติ๊กก็บ่มีหยังค่ะบ่มีเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะก็จะขอตัวลาพี่น้องให้ไปก่อนเนาะจ้ะมาจบคลิปอยู่แคมปิ้งจ้ะคลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย